สวัสดีครับนานาวันนี้พานานามาตกปลาที่ บึงดาวนะครับ ก็เลยบึงบรเพชรมา ประมาณสัก2 กิโลนะครับ ก็เนี่ยสภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ ดีนานาเขาบอกว่าปลาตะโกกกำลังเข้านะไซส์สวยๆนะครับผมก็เลยมาลองดูนะครับนานาครับ นี่ครับ สภาพหมายก็ สวยงามนะครับ นี่ครับบึงกว้างดีครับ น่าจะประมาณสัก10-20 ไร่อะครับนี่ครับประมาณนี้ก็มีนานาก็เพิ่งกลับไปนะฮะก็จะได้ปลาตะโกกไปไซส์สวยๆนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถก็จะประมาณนี้นะครับนะก็จอดริมถนน ก็ถือว่าสะดวกอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เส้นนั้นนะครับ ถนนใหญ่ อันนี้ก็จะไปอำเภอชุมแสง นะครับ อันนี้เข้า ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ ผมลง2 คันเหมือนเดิม ยังไม่ตะกุกตะกักเลยครับ ก็คาดว่าน่าจะได้กินแห้วแล้ววันนี้ครับผม ก็รอลุ้นกัน ต่อไปนะครับ ว่าจะกินแห้วหรือจะกินอะไรนะครับผมก็ลองดูนะครับนะครับผม เหยื่อแล้วก็ มันหมูหมักน้ำแดงนะครับ ก็เกี่ยวเบ็ด ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยแช่กระติกน้ำแข็งมาน้ำแข็งละลายไปแล้ว ก็เหยื่อล่อก็จะประมาณนี้นะครับลำขนมปังทั่วไปนะครับ แล้วแต่ใครถนัดเลยครับ เกี่ยวก็จะประมาณนี้นะครับตุ้งติ้ง มันหมู2 ชิ้นนะครับ เกี่ยว แล้วก็ตีได้เลยครับ ก็โอเคครับนานาครับวันนี้เราก็ กินแห้วครับ เพราะว่าเราก็ มาตอน5 โมง นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงก็ประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็มีเวลา ทดสอบ เหยื่อนะฮะแต่เราก็ยังไม่ได้มีเวลาปรับ สายปรับ อุปกรณ์หรือว่าปรับเหยื่อนะครับ เรามีเวลาน้อย ก็ได้มาทำความรู้จักหมายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหมาย เขาเรียกอะไรนะ หมายดาวเหรอบึงดาวหรือผมไม่แน่ใจนะ เส้นนครสวรรค์ไปชุมแสงนะครับ เลย บึงบรเพชรไปหน่อยหนึ่งนะครับนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังผมจะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาจจะเป็นเหยื่อที่อาจจะเหลือค้างตั้งแต่วันก่อนๆนะครับ อาจจะมีหื่นมีอะไรอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้ปลาไม่เข้านะครับผมก็เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับนะครับ สวัสดีครับ